สวัสดีครับผมหมาไร่นาฟาร์มครับ อี พี นี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการนะครับการที่เราเองนะครับหลังจากที่เราซื้อวัวมาแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่แล้วนะครับว่าเรานะครับควรที่จะเลือกซื้อวัวแบบไหนนะครับรู้ซื้อวัวที่เป็นนะครับแบบไหนก็ดีเป็นแม่ลูกก็ดีหรือว่าเป็นวัวสาวมาก็ดีนะครับแต่ขออย่าให้นะครับวัวนั้นนะครับมีตำหนิแล้วกันนะครับทีนี้มาดูต่อว่าถ้าเรานะครับถ้าเราซื้อมาแล้วเนี่ยนะครับเราจะรู้ได้ไงว่าวัวตัวนั้นนะครับมันพร้อมผสมหรือยังซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับมันก็มีหลายกรณีนะครับบางคนนะครับไม่มีตัวผู้อยู่ในฝูงนะครับไม่มีตัวผู้เลยอยู่ในคอกนั้นนะครับหรือบางคนอาจจะซื้อมาแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ยนะครับซื้อมาแค่ตัวเดียวจะรู้ได้ยังไงว่าวัวตัวนั้นมันเป็นสัดก่อนอื่นเลยนะครับเรามาพูดถึงว่าเรื่องของอาการของเป็นการเป็นสัดวัวนะครับปกตินะครับถ้าวัวเป็นสัดนะครับหนึ่งก็คือมีน้ำเมือกนะครับชัดเจนก็คือมีน้ำเมือกสองก็คือการปีนตัวอื่นนะครับอันนี้คืออาการที่ปกติแล้วนี่วัวมันต้องแสดงอาการแต่มันมีบางตัวนะครับที่มันเป็นสัตว์เงียบเมื่อเป็นสัตว์เงียบแบบนั้นนะครับการจับสัดมันก็จับสัดยากนะครับยิ่งถ้า บางคนนะครับมีวัวแค่ตัวเดียวซื้อวัวมาแค่ตัวเดียวการจับสัดมันก็ยากนะครับมีองค์ประกอบอื่นๆด้วยนะครับที่จะเกิดขึ้นร่วมด้วยนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นทั้งหมดนะครับมันอาจจะมีบางอย่างเกิดและก็บางอย่างก็ไม่เกิดนะครับหนึ่งนะครับจิ๋มบวมนะครับที่นอกเหนือจากนี้น้ำเมือกแล้วก็ปีนป่ายนะนะครับจิ๋มบวมจิ๋มสีชมพูนะครับเป็นลักษณะของวัวเป็นสัดนะครับถ้าดูจากภายนอกนะครับลักษณะที่สองก็คือการนะครับการที่วัวนั้นนะครับอาจจะร้องกระวนกระวายไปมาอย่างเงี้ยครับไม่ ไม่กินหญ้าเนี่ยครับคืออาการใกล้เคียงนะครับเข้าข่ายนะครับการที่วัวนั้นเป็นสัดนะครับและนะครับและอื่นๆอีกก็คือว่าวัวอาจจะหาวนะครับกระดิ้นดื้อไปหาวแล่นไปตัวทีบไม่ใช่นะครับเขาเรียกว่าอาการนะครับที่วัวมีโอกาสเป็นสัดนะครับที่บางคนจะถามว่าเอ้ยมันมีแต่เมือกอะครับมันมีแต่เมือกแล้วมันไม่มีการปีนป่ายเลยไม่มีอาการร้องเลยนะครับไม่มีอาการอื่นๆเลยเนี่ยนั่นแสดงว่าวัวตัวนั้นอาจจะเพิ่งสมบูรณ์พันธุ์คำว่าสมบูรณ์พันธุ์ก็หมายถึงว่ามันอาจจะเพิ่งถึงวัยเจริญพันธุ์แต่ยังไม่เป็นสัดยังไม่พร้อมผสมนะครับอาจจะว่าแต่เป็นคนก็คือเป็นเม่นนะครับบางตัวนะครับถ้ามีอาการเป็นสัดนะครับมันก็จะกระวนกระวายมากนะครับหญ้าไม่ค่อยกินอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็สังเกตดูเอานะครับเมื่อท่านไม่แน่ใจแต่ละครั้งนะครับผมแนะนำว่าเมื่อท่านไม่แน่ใจนะครับก็ย้ำอีกนะครับหลายคลิปที่ผ่านมาก็เคยแนะนำแล้วว่าเมื่อท่านไม่แน่ใจท่านให้จดวันที่ครับจดวันที่ที่มันเป็นเนี่ยนะครับวันที่ที่มันมีอาการลักษณะที่เราสงสัยเนี่ยจดไว้ว่านะครับว่าเมื่อนับไปอีก สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด วันเนี่ยนะครับภายใน สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด วันเนี่ยมันจะมีอาการเดิมอีกหรือเปล่านะครับถ้านะครับถ้ามันมีอาการเดิมก็เข้าข่ายนะครับก็แสดงว่าเข้าข่ายการเป็นสัดนะครับเพราะบางตัวนะครับมันจะเป็นสัตว์เงียบมันไม่แสดงอาการดังนั้นเมื่อถึงเวลาจุดนี้นะครับเราก็ต้องผสมนะครับต้องให้หมอมาล้วงดูเมื่อการตรวจเช็คภายในหรือล้วงเข้าไปดูนะครับเขาจะสามารถทราบได้ว่าวัวตัวนั้นนะครับวัวตัวนั้นเป็นสัดหรือไม่อันเนื่องมาจากว่า ตัวนะครับตัวมดลูกเองนะครับมันจะแข็งนะครับแข็งแล้วก็ตัวทั้งปีกมดลูกเองมันจะ ขึ้นรูปเป็นแข็งเลยนะครับถ้าจับเข้าไปมันก็จะแข็งนะครับอันนี้คือเป็นลักษณะภายในที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่เรานะครับต้องดูอาการภายนอกว่าวัวตัวที่มันเป็นลักษณะที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้นะครับมันมีอาการอื่นร่วมด้วยไหมนะครับ ทีนี้ต่อมาก็คือว่านะครับเมื่อวัวเราเริ่มเป็นสัดแล้วเนี่ยนะครับเราจะเลือกผสมตัวไหนดีนะครับตอนอื่นต้องบอกว่าถ้าเราไม่ซีเรียสอะไรมากก็สามารถผสมตัวหรือผสมอะไรก็ได้ตามตามแต่ที่เรามีใกล้เคียงใกล้บ้านนะครับแต่นะครับแต่ถ้าเราต้องการพัฒนานะครับเราต้องผสมเทียมนะครับการผสมเทียมจะช่วยพัฒนาสายพันธุ์ให้มันดีขึ้นแต่ว่านะครับการผสมเทียมสำหรับวัวสาวนะครับวัวบางตัวสามารถผสมเทียมเอาพ่อตัวดีๆตัวใหญ่ใส่ได้ถามว่ามีปัญหาต่อมดลูกไหมมันไม่มีครับแต่ปัญหาก็คือว่าวัวนะครับมันไม่เหมือนกันทุกตัว นะครับเมื่อวัวไม่เหมือนกันทุกตัวโอกาสที่นะครับโอกาสที่มันจะเกิดการนะครับเกิดการมดลูกทะลักเกิดการคลอดยากเกิดการอื่นๆนะครับที่จะตามมามันมีนะครับมันมีเมื่อมันมีการที่คลอดยากนะครับก็อาจจะส่งผลให้ตายทั้งแม่ทั้งลูกได้ก็เช่นกันนะครับอันนี้คือลักษณะของการที่มันคลอดยากส่วนอีกกรณีก็คือการนะครับการให้นะครับการให้ลูกที่โตเกินไปอาจจะส่งผลให้กับมดลูกทะลักได้เหมือนของผมนะครับเหมือนของผมที่ผ่านมานะครับเป็นลักษณะของที่นะครับที่เป็นวัวสาวนะครับเมื่อเป็นวัวสาวปุ๊บนะครับเราผสมพ่อพันธุ์ที่ ตัวใหญ่เกินไปแต่โครงสร้างของวัวเราเองมันไม่ได้ใหญ่อะไรมากเป็นแค่โครงสร้างวัวกลางๆนะครับเมื่อผสมตัวใหญ่เข้าไปก็เลยทำให้ปัญหาตามมานะครับนอกเหนือจากการบำรุงแร่ธาตุอื่นแล้วนะนะครับจะแนะนำว่านะครับถ้าเรานะครับถ้าเรานะครับต้องการที่จะผสมเทียมนะครับผมก็แนะนำว่าตัวแรกนะครับเราต้องศึกษานะครับศึกษาน้ำหนักของพ่อนะครับที่นะครับพ่อพันธุ์ที่ให้ลูกแรกคลอดนะครับเขาให้น้ำหนักแรกคลอดเท่าไหร่นะครับปกติแล้วนะครับถ้าใบต่างประเทศพ่อพันธุ์ต่างประเทศเขาก็จะมีบอกนะครับว่าพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับให้น้ำหนักวัวแรกคลอดเท่าไหร่นะครับประมาณนี้มันจะเป็นข้อมูลที่ชัดเจนมากว่าเมื่อเราเอาไปผสมตัววัวเล็กๆแบบนี้นะครับลูกก็ออกมาก็จะปลอดภัยเงี้ยแต่ถามว่าโอกาสที่นะครับลูกวัวจะออกมาแล้วคลอดยากมันเป็นไปได้เยอะมากน้อยแค่ไหนมันก็แล้วแต่ตัวแล้วแต่การบำรุงนะครับบางตัวตัวเล็กๆนะครับผสมตัวใหญ่เข้าไปก็ไม่มีปัญหานะครับก็สามารถคลอดได้สบายมันขึ้นแล้วกับตัวนะครับขึ้นอยู่กับตัววัวด้วยนะครับไม่ใช่ว่าแม่พันธุ์ตัวเล็กแต่ผสมตัวใหญ่จะคลอดยากทุกตัวมันมันมันแล้วแต่ตัวนะครับไม่ใช่ทุกตัวแต่นะครับแต่ผมบอกว่ามันมีโอกาสนะครับมันมีโอกาสที่จะคลอดยาก เมื่อคลอดยากจะทำให้เราสูญเสีย มันจะดีกว่าถ้าเรานะครับถ้าเราป้องกันตั้งแต่นะครับตั้งแต่เริ่มผสม นะครับเป็นการป้องกันดีกว่ามาแก้แก้ปัญหาทีหลังมันไม่คุ้มหรอกครับมันเสียทั้งวัวเสียทั้งเวลาเสียทั้งความรู้สึกกับการมารักษาวัวดังนั้นศึกษาให้ดีก่อนครับว่าวัวตัวนี้ให้พ่อพันธุ์ให้ลูกคลอดลูกออกมาเนี่ย วัวพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับให้ลูกนะครับแรกคลอดประมาณน้ำหนักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้านะครับถ้าไม่มั่นใจนะครับผมแนะนำว่าใช้ของนะครับใช้น้ำเชื้อของกรมปศุสัตว์นะครับสำหรับวัวสาวนะนะครับทำวัวสาวที่โครงสร้างไม่ใหญ่มากนะใครที่โครงสร้างวัวใหญ่คุณอยากไปใส่อะไรก็ก็ตามสบายนะครับเพราะว่าถ้ามันโครงสร้างใหญ่มันก็ไม่มีปัญหาเรื่องการคลอดลูกเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าวัวของคุณนะครับเป็นแม่พันธุ์ไทกี้น้อยอย่างเงี้ยครับแต่ยิ่งเป็นงัวสาวหรือว่าใส่กลางๆร้อยสามสิบเสียไปใส่พ่อพันธุ์แบบตัวใหญ่มากเงี้ยนะครับมันจะมีปัญหาตามมาทีหลังคลอดยากเองก็ดีต่างๆก็ดีเหมือนที่ผมว่านะครับ มันไม่คุ้มกันนะครับดังนั้นนะครับลูกแรกนะครับก็เป็นไปได้ก็ใส่ของกรมปศุสัตว์เข้าไปเพราะว่าตัวเฟรมของนะพ่อพันธุ์สายกรมนะครับจะให้ลูกก็ให้ดีเหมือนกันนะนะครับไม่ใช่ขี้เหร่เลยนะครับสำหรับลูกกรมปศุสัตว์นะครับและก็ก็จะให้ออกมาในลักษณะที่ค่อนข้างที่จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับพ่อพันธุ์สมบูรณ์แข็งแรงเพราะว่าน้ำเชื้อของสายกรมเนี่ยครับก็ผ่านการตรวจทั้งเลือด ตรวจโรคแท้งติดต่ออะไรต่างๆมากมายนะครับถึงนำมาแจกจ่ายให้นะครับปศุสัตว์อำเภอเพื่อที่จะไปผสมให้กับพี่น้องเกษตรกรครับถือเป็นมาตรฐานของวัวที่นะครับผลวัวเลือดร้อยที่ไซส์ที่ต้องการที่จะเริ่มต้นนะครับเพื่อที่จะพัฒนาเมื่อได้ลูกตัวแรกแล้วค่อยใส่ตัวที่มันใหญ่ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับจะทำให้มดลูกของวัวนั้นมันปรับสภาพเนาะนะเพื่อไม่ให้เราต้องมาเสียวัวทีหลังนะครับเป็นการป้องกันไว้ก่อน สำหรับคลิปนี้ก็มาฝากกันเรื่องของนี่แหละครับการจับสัดวัวและการเลือกพ่อพันธุ์ว่าเราเองนะครับควรที่จะเลือกพ่อพันธุ์แบบไหนถึงจะดีหรือนะครับและการผสมพันธุ์ว่าเราควรที่จะเลือกตัววัวแบบไหนนะครับมาใช้ในการผสมพันธุ์ถึงจะดีนะครับสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ